อย่างนี้ก็ได้เหรอ คุณพี่นพพรวัย 50 ปี หอบรองเท้าคอนเวิร์สมาแก้บนกับท้าวเวสสุวรรณโน ที่วัดพวงทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง คนดวงดีคนนี้มาขอโชคแล้วได้โชคก้อนโต ถวายรองเท้าใส่ตู้กระจกอย่างดี และมาขอโชคที่วัดนี้ทุกงวด ช่วงบนบานก็พูดเล่นๆ ว่าจะมาถวายรองเท้าให้กับท้าวเวสสุวรรณไปเดินเล่นช่วงกลางคืน ไม่คิดว่าจะได้โชคจริงๆ แก้บนด้วยรองเท้าผ้าใบอย่างนี้ก็ได้หรอ
คิดอะไรก็เดินหลังท่านก็ไม่ได้นั่นท่านด้วยก็บอกท่านเฉยๆว่าทั้งวันนี้ผมถูกหวยผมจะซื้อคอนเวิร์ตให้ท่านผมจะซื้อคอนเวิร์ตให้ท่านแต่เข้าคือเวลาไปไหนมาไหนจะได้สบายผมมาถวายแล้วคนเขาได้ข่าวเขาทำตามกันมานะครับ
ว้าว ไม่อยากรู้นะคะว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณจะชื่นชอบรองเท้าผ้าใบกับเขาด้วย พูดก็พูดเถอะค่ะ หากใครบนบานอะไรไว้ ก็ขอให้ทำตามที่พูด อย่างมาบนรองเท้าก็ต้องมาถวายรองเท้า แบบนี้เตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลย เอ๊ะวันนี้เดียจะบนสักกี่คู่ดีนะ เรามาขอพรท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ การขอพรที่นี่จุดธูป2 ดอก ดอกไม้สีแดง 9 ดอก และน้ำแดง ท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณและอธิษฐานบนบานได้เลย ถามว่ายาวัจกรวัดบอกท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ชาวบ้านนำมาถวายวัด และได้บวงสรวงไปเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา คนก็แห่มากราบไหว้ได้โชคกันไปนักต่อนนัก และเพิ่งเห็นการแก้บนด้วยรองเท้านี้แหละ คราวนี้คนก็เลยบนเป็นรองเท้ากันซะส่วนใหญ่สำหรับรองเท้าที่คุณนพพรนำมาถวาย ก็หลากหลายไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กสุด ยันใหญ่สุด ถามว่าหุ่นปั้นท้าวเวสสุวรรณใส่รองเท้าไหม นี่ ก็ใส่นะคะ เอ๊สงสัยว่าท่านอยากจะเปลี่ยนสไตล์หรือเปล่า อุ๊ย เดียแซวเล่นนะคะปู่ แต่แนะนำว่าก่อนจะไหว้ท้าวเวสสุวรรณให้ไปไหว้หลวงพ่อทองก่อน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวัด คนได้โชคเยอะไหมคะ
เยอะครับ เยอะมากเป็นร้อยครับ
เขาบนแล้วเขาจะเอาอะไรมาถวาย
ก็รองเท้ามั่งอะไรแล้วน้ำแดงมั่งครับอะไรสารพัดเลย
และทำไมพี่คนที่ถวายรองเท้าต้องเป็นยี่ห้อเนี้ยเขาบอกชื่อยี่ห้อ
เขาบอกเลยบนยี่ห้อ Converse เลยครับ
ตัวลุงเองเนี่ยก็บนบานไว้ด้วย
ครับครับ
คือเตรียมพร้อมแล้วนะ
ผม ได้แล้วครับตอนนี้ผมจะมาแก้แล้วครับ
ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้คนนิยมมาขอพรเรื่องโชคลาภเงินทองค้าขาย และที่เห็นล่าสุดมาขอให้ขายอพาร์ตเมนต์ได้ เป็นยังไงล่ะคะ สารพัดเรื่องที่จะขอท่านเมตตาได้หมด ส่วนวิธีการเสี่ยงโชคก็ล้วงไปเลยสิคะล้วงไหหยิบปิงปอง ถ้ายังไม่สะใจก็เสี่ยงเซียมซีไปด้วยเลยอ้อและทางวัดบอกต่อไปนี้ แนะนำให้บนบานเป็นรองเท้าเด็กนักเรียน จะได้นำไปบริจาคกับเด็กนักเรียนที่ขาดแคลน หากใครผ่านไปผ่านมา แวะทำบุญที่วัดพวงทองอำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม